อยู่บ้านกับมันฮ้อนแม่ป้า คุณไม่ไงคุณ
คือตัวใหญ่แห้ง
คุณแม่มาจากบ้านอะไรครับเนี่ย
บ้านโพทองค่ะ
บ้านโพทอง
จ้ะ
มาหาทุกวันเลยเนาะ
มาทุกวัน
ได้เยอะไหมทุกวัน
ได้แค่นี้ทุกวัน
พอได้ปนเนาะ
พอได้ปน
น้ำดื่มเอาไว้อย่างนี้เลยกัน ร้อนหรือว่ายังไงครับ
กันร้อน
จะได้เย็นๆเนาะ
ไปไหนอีก
เมื่อกี้มันกระโดดมาตรงนี้นี่เมื่อกี้
กระโดดตรงนี้เอาไม่ทันหรอกอย่างนี้
นั่น
หมดทันแล้ว
ร้อนไหมครับคุณแม่ ห่อข้าวมากินด้วยบ่หรือยังไงนี่
ไม่ได้ซื้อ
หากินไม่ต้องซื้อ ได้5 ตัว 6 ตัวก็พอ
ร้อนไหมครับคุณแม่
ร้อนจ้ะ
ร้อนมากๆเลย
จ้าร้อนมากๆเลยแต่สู้
สู้เนาะ
สู้
มาก่อนมึง
เจอไหมคุณแม่เจอไหมครับ
เจอ2 ตัวโดดออกไปไม่ทันเลย
นี่เข้านี่ นั่น นี่แอบอ่ะ
ไหน
นี่มันอยู่รูมันไม่เห็นอีกเอ้ยนั่น
แอบไปอีก
แอบไปเรื่อยๆมีรูไปเรื่อยๆ